เรามาดูดวงรายวันกันเช่นเดิมนะคะ โดยจะเริ่มจากชาวอาทิตย์ไปจนถึงชาวเสาร์นะคะ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือว่าใส่คอมเมนต์ก็จะเป็นกำลังใจให้มากมายนะคะ มาเริ่มกันที่ชาวอาทิตย์เลยค่ะ ชาวอาทิตย์คะวันนี้พลังชีวิตของคุณนะคะได้เป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้าโดดเด่นในเรื่องของการทำงานบริหารจัดการได้ดีนะคะวันนี้การทำงานจะต้องออกไปข้างนอกการทำงานรวมทั้งการเรียนด้วยนะคะจะต้องออกไปข้างนอกนะทำงานเป็นทีมจะดีเกี่ยวข้องกับต่างประเทศก็จะดีด้วยนะคะแล้วต้องบอกแบบนี้ว่าคุณจะมุ่งมั่นและขยันในเรื่องของการทำงานมากเลยนะยิ่ง active ยิ่งดีใหญ่เลยปัญหามีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะโชคดีปัญหาของคุณจะมีคนคอย support คนช่วยเหลืออยู่เสมอนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะเจออุปสรรคปัญหาอะไรอย่างน้อยมีคน backup อยู่เสมอนะคะชาวอาทิตย์ไม่ต้องให้เราคน backup คุณเองก็ทำได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วด้วยนะคะ ชาวจันทร์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวจันทร์เป็นพลังงานของไพ่สี่เหรียญนะคะเป็นความรู้สึกของความกังวลความวิตกกังวลกลัวว่าสิ่งที่มีอยู่นั้นมันจะสูญหายหรือมันจะลดน้อยถอยลงโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะและวันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกทรมานทำอะไรไม่ได้อย่างใจคิดเลยนะก็จะติดจะขัดไปหมดแต่บอกแบบนี้ว่ารอจังหวะรอโอกาสบางอย่างมันต้องรอเวลาของมันนะคะมันถึงจะโฟลว์ไปได้ช่วงนี้แม้จะไม่ไม่เป็นไปอย่างที่ใจเราคิดนะคะแต่ว่าก็อย่าอย่าคิดมากเพราะว่ามันจะเป็นช่วงที่คุณลังเลตัดสินใจอะไรไม่ได้ช่วงนี้ดูแบบว่าติดขัดและมีความลังเลอีกนะบอกแบบนี้ว่า ถ้าใครเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางไปไหนมาไหนและทำงานต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทางการดูแลคนอื่นการ service แบบนี้นะคนที่ทำในเรื่องของอาหารการกินก็ได้ด้วยนะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับแอร์โฮสเตสการเดินทางแบบนี้ก็จะโดดเด่นนะคะแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรเนี่ยเรียกว่าใบสรุปจบสุดท้ายคุณจะดีขึ้นมาเลยนะคะคุณจะประคองส่งได้อะเออแล้วก็ดูแลเอาตัวรอดไปได้นะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ชาวอังคารคะวันนี้พลังชีวิตของคุณเป็นพลังงานของไพ่เก้าเหรียญนะคะแสดงว่าวันนี้ยังคงต้องลงมือทำอะไรนะคะแต่ว่ามันไม่ได้เหนื่อยยากมากหรอกวันนี้ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเงินด้วยซ้ำไปนะคะอยากทำอะไรเราก็จะทำได้อย่างดีเลยนะคะแต่ว่าคุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวนิ่งๆหรือว่าใช้การหยุดคิดวิเคราะห์และตัดสินใจมากกว่านะคะ แล้วก็ใจเย็นๆอย่าใจร้อนด้วยนะบางทีอ่ะถ้าใจร้อนจนเกินไปคำพูดของคุณอาจจะเป็นการทะเลาะทำให้เกิดปัญหาต่อคนที่คุณรักได้ด้วยเพราะฉะนั้นคุณถึงเลือกที่จะปลีกตัวอยู่คนเดียวมากกว่าเออแปลว่าคุณก็เตรียมตัวไว้แล้วแหละและใบสุดท้ายนะคะจะบอกแบบนี้ว่าจะเป็นใบของผู้ให้หกเหรียญเป็นความรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณมักจะยอมแล้วก็ช่วยคนอื่นให้คนอื่นให้มันเป็นการดีอยู่แล้วแล้วก็จะทำให้ชีวิตคุณแฮปปี้กับการให้จะดีกว่านะคะก็วันนี้ไม่เลวร้ายเลยนะสำหรับวันอังคารนะคะผู้ที่เกิดวันอังคารมีนิดเดียวอย่าใจร้อนแล้วก็ขับรถก็ระวังด้วยนะคะอาจจะมีอุบัติเหตุอะไรอย่าเร่งอย่าร้อนนะเตือนไว้นะจ๊ะ ชาวพุธคะวันนี้พลังชีวิตของคุณนะคะได้เป็นไพ่สเตรนนะคะไพ่ของคนที่มีพลังจิตแข็งกล้านะจ๊ะวันนี้เหนื่อยแน่ต้องบอกแบบนี้ว่าเหนื่อยเหนื่อยแต่ว่ามันแบบมีความต่อสู้แล้วก็ฮึกเหิมที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้ด้วยใช่ไหมคะและจะถือว่าจะดีในเรื่องอะไรดีในเรื่องของการงานการงานมีโอกาสก้าวหน้าและมีโอกาสสร้างเงินได้แม้การงานจะก้าวหน้าแต่เงินนั้นอาจจะยังไม่เห็นเท่าที่กับที่คุณลงแรงไปการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันก็จะเป็นแบบนี้แหละจะได้เงินน้อยแต่ก็อย่าคิดอะไรมากดีกว่าที่จะไม่มีอะไรและขอให้คุณเชื่อมั่นในเรื่องของการกระทำทำสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นตอบแทนกลับมานะคะเพราะฉะนั้นทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดรับรองดีเองนะคะพลังชีวิตก็ดีอยู่แล้วนะเหนื่อยนะเหนื่อยแต่สู้ไปเถอะรับรองดีค่ะ ชาวพฤหัสคะวันนี้พลังชีวิตของชาวพฤหัสนะดูเป็นคนใจร้อนวู่วามผิดวิสัยชาวพฤหัสวันนี้เป็นวันที่คุณอาจจะทุบโต๊ะเลยนะแบบว่าหงุดหงิดแล้วก็โวยวายใส่คนอื่นแต่คุณจริงใจอยู่เสมอสำหรับชาวพฤหัสนะคะและวันนี้จะขึ้นอะไรขึ้นมาในเรื่องของการงานการงานเป็นอะไรที่อือหืออีกแล้ว อีกแล้วคู่แข่งเยอะเหนื่อยอีกแล้วอ๋อมีน่าทำให้คุณหงุดหงิดในเรื่องนี้ก็ได้นะคะและอาจจะเป็นเรื่องของการที่คุณจะต้องเลือกอะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงานรวมทั้งเรื่องของความรักนะเป็นรักทางเลือกก็ได้นะอาจจะต้องเป็นรักที่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนการเดินทางทำให้พบรักด้วยก็ได้เช่นกันนะคะและวันนี้สรุปสุดท้ายจะเป็นวันที่คุณจะเป็นคนที่เริ่มมีความคิดอะไรเยอะแยะนะคะแต่ว่าเริ่มต้นมักจะแบบว่าไม่ค่อยดีนะแต่ว่าสรุปสุดท้ายอย่างน้อยคุณจะชิลขึ้นสบายใจขึ้นและมีความคิดที่ create สร้างสรรค์อยากจะทำอะไรเพิ่มมากขึ้นอีกแล้วเหรอคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ชาวศุกร์ไม่แย่เลย เออชาวพฤหัสไม่แย่เลยนะคะสำหรับคุณค่ะ ชาวศุกร์คะวันนี้พลังชีวิตของชาวศุกร์นะคะเป็นพลังงานของไพ่หกไม้เท้านะคะจะโดดเด่นในเรื่องของการทำงานที่ได้ทำไปแล้วและได้รับการชื่นชมได้รับการยอมรับจากคนอื่นนะคะเหนื่อยไปแล้วแต่คนยอมรับมันก็หายเหนื่อยชื่นใจนะคะและวันนี้เองได้ไพ่ประจำตัวของชาวศุกร์ไพ่ Empress นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้มีความสุขสมหวังสมสดสุขสดชื่นในเรื่องของความรักในเรื่องของการหาทรัพย์ก็ได้ด้วยนะคะในเรื่องอะไรอีกละในเรื่องการกินก็ได้ด้วยนะคะและถ้าชาวศุกร์เป็นผู้ชายคุณจะได้พบเจอผู้หญิงที่ถูกใจก็ได้ด้วยนะแต่ปัญหาณวันนี้คือคุณจะรู้สึกว่าสนุกกับอะไรใหม่ๆและไม่ชอบการผูกมัดการที่มีใครเป็นตัวเป็นตนอาจจะไม่ชอบในเรื่องของความรักนั่นก็เพราะอดีตที่เคยผิดหวังมาทำให้คุณไม่กล้าที่จะเริ่มต้นในเรื่องความรักทั้งๆที่เขาคนนั้นเป็นคนดีมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นเปิดใจก็ดีนะคะ ชาวเสาร์คะวันนี้พลังชีวิตเป็นไพ่ Prince of Pentacles นะคะเป็นเรื่องที่คุณขยันในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของการสร้างเงินและสร้างเงินได้จากตัวคุณเองจากการลงมือปฏิบัติและทำวันนี้มีความคิดเป็นแนวพ่อค้าได้อย่างเก่งเลยนะคะวันนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการค้าขายได้และการค้าขายนั้นได้มาซึ่งเงินทองแต่คุณก็ยังใส่ใจในคู่ค้าและให้สิ่งดีๆกับเขาคุณมักจะไปพบเจอคนอื่นใครที่ออกไปพบลูกค้าจะยิ่งได้สิ่งดีๆกลับมานะคะเพราะวาจาคำพูดของคุณนั้นเป็นเลิศและวันนี้เป็นวันที่เขาเรียกว่า มีสาลิกาลิ้นทองอยู่กับตัวเองหรือเปล่าคะโอ้โหพูดอะไรคนหลงหมดเลยอยากเริ่มต้นอะไรนะคะสามารถเริ่มต้นได้จากการคิดและลงมือทำและคำพูดของคุณจะยิ่งนำมาซึ่งเงินทองให้คุณในวันนี้แน่นอนค่ะโอ้โหชาวเสาร์วันนี้มาดีเลยนะคะ พี่บูได้ทายดวงไปครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้วนะคะใครดวงดียินดีด้วยค่ะใครดวงแย่เราต่อสู้กับเรื่องแย่ๆด้วยทัศนคติที่ดีเท่านั้นนะคะและเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะไปแล้วจ้า